เรามาดูเตียงยุโรปแท้นะครับ รุ่น Dali Low Entry เนาะปรับได้ต่ำค่อนข้างมาก ตัวท้ายเตียงแล้วก็หัวเตียงเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะครับ ดูมั่นคงบึกบึนเนาะสามารถใช้จับประคองตัวได้ด้วย แล้วก็ใช้ป้องกันการตกเตียงได้ดีที่สุด ราวของเขาเนี่ยเป็นราวเต็มกันตั้งแต่ปลายเตียงไปถึงหัวเตียงเต็มระยะนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์พิเศษของ Dali Low Entry คือเราเรียกเขาว่าเป็นบาร์โหนตัวนะครับ สามารถติดตั้งทางด้านขวาหรือทางด้านซ้ายของเตียงก็ได้ วิธีการใช้งานคือเป็นการโหนพยุงตัว แล้วก็สามารถเหวี่ยงในการลงได้ด้วย ก็สามารถปรับความสูงต่ำเตียงเนี่ย ได้ค่อนข้างเตี้ย จะต้องการการนอนที่ไม่สูงจากเตียงมาก จะรู้สึกปลอดภัยระหว่างนอนด้วยนะฮะ Dali Low Entry เนี่ยมาพร้อมกับมอเตอร์ สี่ ตัว ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ทำให้เตียงเนี่ยครับจากการที่จากเดิมนะปรับราบขนานพื้นอยู่ ปุ่มนี้ถ้าเรากดลงไปถ้าสังเกตจากโครงสร้างเตียง ปลายเตียงจะค่อยๆเทลาดลงนะครับ แต่หัวแต่หัวเตียงเนี่ยจะยังยกสูงอยู่ ก็จะเกิดเป็นท่านั่งที่สบายกว่า สาม มอเตอร์มากเลย จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่จะต้องนอนอยู่บนเตียงนานๆ capacity ของน้ำหนักของผู้นอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม